สวัสดีครับผมโนดนะครับ หรือ Nost-Society นะฮะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเส้นทางไปน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับ สองจุดแปด กิโลนะฮะ จริงๆ สองจุดแปด กิโลเนี่ย เราก็จะไปถึงที่ที่จอดรถนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปอีกประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะครับ ใช้เวลาเดินประมาณ ห้า นาทีนะครับไปถึงน้ำตก ใครที่มีบัตรนะครับ ใครที่พักอยู่ซื้อตั๋วเข้าพักอุทยานนะครับ เอาตั๋วนั้นมายื่นได้นะครับ เราไม่ต้องซื้อตั๋วเข้าน้ำตกอีกนะครับ ใครที่ไปซื้อตั๋วเข้าอุทยานไปกางเต็นท์นะครับ มันจะมีราคาในนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็คือไม่ต้องซื้อตั๋วเดินเข้าน้ำตกนะครับ ใครที่ไม่ได้นอนไม่ได้พักอยู่ที่อุทยานก็จะซื้อตั๋วเข้านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะครับ พอดีว่าเมื่อคืนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมพักนอนพักอยู่ที่อุทยานนะครับ ผมก็ยื่นตั๋วเข้า ผมก็เดินเข้าไปได้เลยนะครับ มาดูเส้นทางนะครับ เส้นทางที่ไปน้ำตกนะครับ ทางค่อนข้างจะแคบนะครับ เวลาแซง เวลาสวนทางกันมา ถ้ารถยนต์กับรถยนต์ก็จะสวนทางกันลำบากนิดนึง ต้องค่อยๆไปนะครับผม ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็ เอ่อ ตอนไปเนี่ยผมแทบจะไม่ได้บิดคันเร่งเลย ฟังเสียงได้นะครับ ผมปล่อย ผมแตะเบรกอย่างเดียวเลยนะครับ ใช้เครื่องเบรกใช้มือเบรกอย่างเดียวเลยนะครับ คือขาไปเนี่ยเป็นทางลงซะมากกว่านะครับ ก็จะสวนกันเวลาขากลับนะครับ จะเป็นทางขึ้นตลอดนะครับ เท่าที่ผมเจอนะครับ รถถ้าเป็นโซ่เนี่ย โอเคไม่มีปัญหานะครับ ขึ้นลงสบายนะครับ แต่ถ้าเป็นสายพานที่ผมเห็นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คนซ้อนจะเดินนะครับ เพราะว่าจะขึ้นไม่ไหวนะครับ กว่าจะสายพานจะไหม้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ไปได้นะครับ ทั้งรถสายพานรถโซ่นะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียว่าเวลาขาขึ้นขากลับนะครับ รถสายพานอาจจะคนซ้อนอาจจะต้องเดินนะครับ ตอนขึ้นเนินนะครับ หรือถ้าใครที่รถใหม่ๆไปบำรุงรักษามาก็น่าจะบิดขึ้นได้นะผมว่า แต่ทางมันชันมากเลย ทางชันมาก พูดง่ายๆว่าฟังเสียงเครื่องเนี่ย ช่วงขาไปเนี่ยผมแทบจะไม่ได้บิดคันเร่งเลยนะ จากตั้งแต่ลงมาเลยนะ ผมปล่อยลงอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย แล้วก็แตะเบรกอย่างเดียวเลย เส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับ รถเก๋งไปได้ รถโหลดก็ไปได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเจอส่วนรถเก๋งนะ สองสามคันนะครับ ก็ถือว่าไปได้นะครับ รถเดิมๆ ไม่ได้เปลี่ยนแม็กหรือว่าไปได้นะ แต่ถ้ารถที่โหลด ต่ำกว่า มาตรฐานโรงงานหรือว่าเปลี่ยนล้อแม็กนี่ก็มีสิทธิ์นะครับ อาจจะไปไม่ได้ นี่นะครับ รถเก๋ง รถเก๋งคันแรกนะครับ เดิมๆนะ สบายสบาย นี่คันที่สองนะครับ ก็โอเคนะครับ ไปได้นะครับ ชิวๆครับ ไปชิวๆครับ ไอเราก็ลงไปแบบชิวๆเหมือนกันนะ ต้องเบรกตลอดนะครับ ทางค่อนข้างจะแคบนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์สวนก็ ต้อง หลบนิดนึงนะครับ อาจจะตกริมถนนนิดนึง เป็นทางที่เทปูนไปถึงเกือบๆจะถึงแล้วนะ เกือบๆจะถึงไม่เกือบเลย เหลือนิดเดียวนะครับ เป็นดินแดง สาวโต ผมไม่แน่ใจว่าตอนขึ้นนะครับ ต้องขนซ้อนลงไหมนะครับ น่า น่าจะอยู่ที่รถด้วยนะ ใครที่มาน้ำตกนะครับ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังน้ำใสน้ำเย็นมาก มาช่วงนี้ น้ำเยอะน้ำใสนะครับ น้ำเย็นนะครับ ส่วนซ้ายมือน้ำเขียวแบบ เขียวมาก เขียวจนจะบอกว่าใส หรือบอกว่า เขียวจนน่ากลัว จะมีน้ำไหลตามทางตลอด ถ้าเราสวนรถยนต์รถอะไรเรายังโอเคนะถ้ารถ รถยนต์สวนรถยนต์เราก็น่าจะหลบกัน ตกริมถนน คนละฝั่งนะฮะดูแล้ว นี่น้ำ ล้นนะครับ ไหลตามทางเลยฝนตกตลอด บรรยากาศดีนะครับไปช่วงหน้าฝน ผมว่าใครไปหน้าฝนนี่ไม่ไม่ผิดหวังธรรมชาติ เขียวชอุ่มเย็นสบายนะครับ ใครที่ไปอีต่องปิล็อกไม่ได้ไปน้ำตกนี่ถือว่าพลาดมาก ยังไงก็ต้องไปนะครับ น้ำตก สองจุดแปด กิโลนะครับ ใช้เวลา สิบ นาทีนะฮะ จาก ทางเข้ามาจนถึงที่จอดรถ แล้วก็เดินจากตรงนี้ไป สักประมาณ ห้า นาที ก็จะถึงน้ำตกแล้ว จอดรถแป๊บเดียวนะครับ กำลังจะเดินไปน้ำตกเลย ฝนตกนะ ต้องเก็บกล้อง เลยต้องใช้มือถือถ่ายแทนนะครับ
ไม่แน่ใจว่า ร้านค้าเขาปิดหรือยัง ที่บ้านทำปิดกันแล้ว
ยัง ขายทั้งวัน
อ๋อ
มาอีกแล้ว ลืมเอาถุงพลาสติกมาใส่กล้องด้วย ตายแล้ว อันนี้รีวิวเส้นทางไปน้ำตกจ๊อกกระดิ่น เดี๋ยวเลยดิ พะโล้พะโล้ หนูเอาไปกินนี่ <laughs> อะไร อันนี้อะไร การักน้ำเหรอ เอ้า จะมดแดงมาไงวะ <laughs> ไหนหน่อยไป ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
อืม ดูนี่ดิที่บ้านเราไม่ตกเลยก็ละอองเลย นี่โดนผมเนี่ย
โอ้น้ำใสมาก ใช้เวลาเดินประมาณสี่นาที
เห็นนะอยู่เราเป็นบริษัท
ใช้เวลาเดินสี่นาทีก็ไปถึงน้ำตกแล้วนะครับ เอาเห็นน้ำตกด้วยดิเอาเห็นน้ำตกด้วย โอ้โห ความสุขใจมาก
พี่เล่นต้องมีไหนปะ ไม่เล่นด้านล่างด้านล่างเนาะ
มานี่เลย
เลยมานี่เอิญ
ตายเกมมานี่ด้วย
มานี่มานี่
ไปเลยเด็กๆไปนู่น
น้องน้องให้พี่เขาออกก่อนลูกแต่
จะหาทางลงไงรอกัน
เด็กๆก็ไปนู่นไปเล่นทางตั้มนี่เอง
เร็วลงมา
รอก่อนรอก่อนเล่นรอก่อน
เดินทางมาลงน้ำนะ
เกมเนี่ยหลุด
ลงมาเกมด้วยเขาลืมนะ กูถามเกิดเป็นเรื่องแรกแบบนี้ เล่นเล่นตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวจะหาหายจะหาหายรอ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  เกมรอ ด้วย รอก่อน
เล่นน้ำตรงนั้นน่าจะ นี่น่าดูนะ
เดี๋ยวยังแม่พาไป เล่นตรงนี้อ่ะ ของเราที่ที่เราเล่นตรงไหน เอาไว้นะ
เย็นมากครับ บรรยากาศดี น้ำตกจ๊อกกระดิ่น นี่น้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับ
นี่
มานี่เร็ว
เนี่ยลงฟังอยู่แล้ว
ถึงแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ น้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ